อนาคตเป็นอย่างไร วันนี้คุณเตรียมความพร้อมที่จะเรียนรู้และก้าวทันโลกแห่งเทคโนโลยีแล้วหรือยัง เตรียมพร้อมที่จะเดินทางก้าวสู่อนาคตได้ที่ BTEC วิทยาลัยเทคโนโลยีบางกอก มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนานักเรียนนักศึกษา และบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถ ด้านมาตรฐานวิชาชีพ มีความเป็นเลิศทางด้านวิชาการ มีจิตสำนึกด้านคุณธรรม จริยธรรม เป็นแหล่งวิชาการที่มีคุณภาพ บริการชุมชนให้เป็นที่ยอมรับของสังคม และสู่ความเป็นสากล ตามปรัชญาของวิทยาลัย วิชาการเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม ก้าวล้ำเทคโนโลยี เปิดสอนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช รับผู้ที่จบม.3 ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส รับผู้ที่จบม.6 หรือเทียบเท่า มีสาขาวิชาให้เลือกเรียนตามความชอบถึง 6 สาขาวิชา สาขาการบัญชี เรียนรู้การทำบัญชี หลักการงานอาชีพที่สัมพันธ์ เกี่ยวข้องกับการพัฒนาวิชาชีพการบัญชี ให้มีความทันต่อการเปลี่ยนแปลง และความก้าวหน้าของเศรษฐกิจ สังคม และเทคโนโลยี เพื่อเตรียมความพร้อมในการปรับตัว และดำเนินชีวิตในสังคมสมัยใหม่ ถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบในคอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีใหม่ๆ เราขอแนะนำสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เน้นทางด้านการพัฒนาความรู้ ทักษะการใช้งานคอมพิวเตอร์ การซ่อมบำรุง การออกแบบงานกราฟิก และโปรแกรมสำนักงาน เพื่อไปประกอบอาชีพที่เหมาะกับคุณในอนาคต สาขาช่างอิเล็กทรอนิกส์ เป็นสาขาที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ผู้เรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ได้สัมผัสกับการปฏิบัติงานอาชีพ เครื่องมือ เครื่องจักร อุปกรณ์ที่ครบครันและทันสมัย เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดทักษะในงานต่างๆ ในการเตรียมความพร้อมเผชิญกับสถานการณ์จริงในการทำงาน สาขาวิชาช่างยนต์ เรียนรู้และพัฒนาทักษะการซ่อมบำรุงรถยนต์ รถจักรยานยนต์ โดยมีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นการปฏิบัติจริง ฝึกทักษะ ประสบการณ์ และลองสิ่งใหม่ๆ เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามความต้องการของตลาดแรงงาน และใหม่ เตรียมความพร้อมพบกับประเภทวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว เปิดการเรียนการสอนทั้งหมด 2 สาขา หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบและรักในงานบริการ อยากมีประสบการณ์ด้านงาน organize พนักงานต้อนรับ เชฟ และเรียนรู้กับงานเครื่องดื่ม และเป็นเจ้าของธุรกิจเอง เลือกเรียนสาขาการโรงแรมได้เลย สาขาการท่องเที่ยว เตรียมความพร้อมสำหรับการเป็นมัคคุเทศก์และการเดินทางที่สนุกสนาน วิทยาลัยเทคโนโลยีบางกอก จัดการเรียนการสอนและกิจกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถในวิชาชีพและทันต่อเทคโนโลยี เพื่อเตรียมความพร้อมในการทำงานในศตวรรษที่ 21 ซึ่งผู้เรียนจะได้ออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสถานประกอบการจริง ทำให้ผู้เรียนมีรายได้ระหว่างเรียน เพิ่มโอกาสการทำงานกับบริษัทชั้นนำหลังเรียนจบ และในกระบวนการการเรียนการสอนขั้นสุดท้าย หลังจากการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ทางวิทยาลัยได้จัดกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ กิจกรรมรับใบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาที่เดินทางสู่ความสำเร็จในวันที่ภาคภูมิใจของครอบครัวและทุกคน คือการจบการศึกษาตามหลักสูตร และได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพ เพื่อไปประกอบอาชีพที่ตนชื่นชอบ หรือศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา ซึ่งผู้เรียนได้สั่งสมประสบการณ์ต่างๆ มาอย่างเต็มที่ BTEC เรียนที่ชอบเพื่องานที่ใช่